ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะว่าก็จะพาทุกคนเนี่ยไปดูบรรยากาศที่ร้าน Good Bean นั่นเอง ที่นี่จังหวัดขอนแก่นนะคะ คาเฟ่ที่หาไม่ยากเลยค่ะ ไปตามพิกัดนะคะ ซึ่งตอนท้ายเนี่ยว่านก็จะมีเพจ Facebook ให้ทุกคนเนี่ยได้ลองไปติดตามแล้วก็ลองไปดูนะคะ ที่นี่นะคะก็ร่มเย็นมากนะคะ แล้วก็มีของกินขนมครัวซอง แล้วก็กาแฟที่อร่อยมากเลยค่ะ วันนี้นะคะว่าก็ได้สั่งอเมริกาโน่นะคะคาปูชิโน่ร้อน แล้วก็คั่วกลางนั่นเองค่ะทุกคนนี่เลยบรรยากาศนะคะร่มรื่นมากๆที่นี่มีปลาคาร์ฟด้วยค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ฝนตกพอดีนะคะ แล้วตอนกลางคืนเนี่ยแสงสวยมากแล้วก็อากาศเย็นนะคะ ใครที่สนใจนะคะ อยากจะมานั่งนะคะที่คาเฟ่แห่งนี้นะคะ ก็สามารถมาตาม map ที่เพจได้เลยนะคะ เพื่อนๆนะคะ สามารถที่จะกดติดตามได้เลยค่ะ แล้วก็ค้นหานะคะ แล้วก็สามารถโทรไปสอบถามเส้นทางได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของทางร้านนะคะ ที่ว่าเนี่ยเอามาฝากค่ะทุกคนใครที่สนใจนะคะ